Down and up and walk, walk, walk. Down and up and walk, walk, walk. We walk to the left and we walk to the right. We turn one around and we walk, walk, walk. Down and up and walk, walk, walk. Down and up and walk, walk, walk. We walk to the left and we walk to the right. We turn one around and we walk, walk, walk. Down and up and walk, walk, walk. Down and up and walk, walk, walk. We walk to the left and we walk to the right. We turn one around and we walk, walk, walk.
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนค่ะ มาเจอกับครูจอยอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ครูจอยก็จะพาเด็กๆนะคะเรียนรู้เกี่ยวกับอวัยวะของฉันค่ะ อ่าเรื่องนะคะผิวของฉันนะคะ อ่าเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันเลยค่ะ อ่าผิวหนังของคนเรานะคะ จะทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ หนึ่งเลยนะคะห่อหุ้มอวัยวะภายในร่างกายของเรานะคะ เพื่อไม่ให้ได้รับอันตรายนะคะ และ ป้องกันเชื้อโรคนะคะไม่ให้เข้าสู่ร่างกายของเรานะคะ อ่าและรับความรู้สึกนะคะเจ็บนะคะเวลาเราหกล้มนะคะเวลาเราได้รับอุบัติเหตุต่างๆนะคะผิวหนังของคนเราเนี่ยนะคะจะรับความรู้สึกก่อนนะคะเป็นอันดับแรกนะคะก่อนอวัยวะส่วนอื่นนะคะ อ่ารับความรู้สึกอะไรอีกนะเด็กๆรู้ไหมคะ อ่ารับความรู้สึกหนาวนะคะ อ่า รับความรู้สึกร้อนนะคะผิวหนังนะคะจะเป็นด่านแรกในการรับรู้ความรู้สึกต่างๆนะคะทีนี้ เรามาดูนะคะอวัยวะภายในร่างกายของเรานะคะที่อยู่ภายใต้ผิวหนังนะคะว่ามีอะไรบ้างอ่าเรามาดูส่วนแรกส่วนนี้นะคะ อ่าดูกันเลยนะคะว่าส่วนนี้ อวัยวะที่อยู่ภายในนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะด้านในของเรานะคะเขาเรียกว่า brain นะคะที่แปลว่าสมอง B R A I N brain แปลว่าสมองนะคะ อ่าถัดมานะคะ เด็กๆมาดูนะคะใต้ผิวหนังของเรานะคะอ่าอวัยวะ อันนี้นะคะจะอยู่ทุกส่วนของร่างกายของเรานะคะ อ่า อวัยวะชิ้นนี้นะคะเรียกว่า กระดูกนะคะกระดูกภาษาอังกฤษออกเสียงว่า bone อ่าเด็กๆรู้จักไหมคะ ทุกส่วนของร่างกายของเรานะคะจะมีกระดูกนะคะ อ่า B O N E bone แปลว่ากระดูกนะคะ ถัดมาค่ะ ใต้ กระเพาะอาหารของเรานะคะจะมีลำไส้นะคะไว้เลียง ลำเลียงอาหารนะคะลำไส้ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า filling filling F I L L I N G filling แปลว่าลำไส้นะคะทีนี้เด็กๆมาดูอวัยวะต่อไปเลยว่าคืออวัยวะส่วนใดอ่า ตรงนี้นะคะอวัยวะนี้นะคะ จะอยู่ด้านซ้ายมือของเด็กๆนะคะจะมีขนาดใหญ่กว่ากำปั้นของเราเล็กน้อยนะคะอวัยวะส่วนนี้นะคะเขาเรียกว่าหัวใจนะคะไว้ ทำหน้าที่นะคะสูบฉีดเลือดนะคะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะคะภาษาอังกฤษออกเสียงว่า heart heart แปลว่าหัวใจนะคะมีตัวอะไรบ้างนะเด็กๆรู้ไหมคะอ่าสามารถออกเสียงตามครูจอยได้เลยนะคะ H E A R T heart แปลว่าหัวใจนะคะทำหน้าที่นะคะสูบ สูบฉีดเลือดนะคะไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายของเรานะคะอ่าอวัยอวัยวะถัดมานะคะที่อยู่ภายในร่างกายของเรานะคะ อ่าจะอยู่แถวๆหัวใจเหมือนกันนะคะจะมีสองอันเหมือนกันนะคะ อวัยวะชิ้นนี้นะคะเขาเรียกว่า ปอดนั่นเองนะคะปอดภาษาอังกฤษออกเสียงว่า lung lung L U N G lung แปลว่าอะไรคะปอดนะคะ เด็กๆสามารถออกเสียงตามครูจอยได้นะคะอ้าวอวัยวะสุดท้ายนะคะ อยู่ด้านบนลำไส้เล็กน้อยนะคะอ่า อวัยวะนี้นะคะทำหน้าที่นะคะ อะไรรู้ไหมคะ อ่าทำหน้าที่ ย่อยอาหารนะคะ อวัยวะอันนี้เขาเรียกว่า กระเพาะอาหารนั่นเองนะคะ กระเพาะอาหารภาษาอังกฤษออกเสียงว่า stomach stomach S T O M A C H stomach แปลว่ากระเพาะอาหารนั่นเองค่ะ อ่าอวัยวะเหล่านี้นะคะอยู่ภายใต้ผิวหนังของเรานะคะผิวหนังของเราก็ทำหน้าที่ห่อหุ้มอวัยวะภายในนะคะไม่ให้ได้รับอันตรายนะคะ อ่าถัดมานะคะครูจอยก็จะพาเด็กๆนะคะเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะหนึ่งคำนะคะคำศัพท์คำนี้นะคะจะขึ้นต้นด้วยตัวอักษร I นะคะเรามาดูกันเลยว่าคำคำนี้คือคำว่าอะไรเด็กๆดูจากรูปแล้วน่าจะ รู้นะคะว่าเป็นรูปอะไรอ่าเด็กๆรู้ไหมคะ อ่า เป็นรูปบ้านเอสกิโมนะคะที่อยู่ท่ามกลางน้ำ แข็งท่ามกลางหิมะนะคะอ่าบ้านเอสกิโมออกเสียงว่าอย่างไรนะคะ อ่าออกเสียงว่า igloo igloo I G L O O igloo igloo แปลว่าอะไรคะบ้านเอสกิโมนั่นเองนะคะ อ่า ถัดมานะคะครูจอยจะพาเด็กๆนะคะเรียนรู้นะคะเรื่องการบวกนะคะเด็กๆบางคนนะคะอาจจะยังบวกนะคะจำนวนรูปภาพหรือจำนวนตัวเลขนะคะยังไม่คล่องนะคะเดี๋ยววันนี้ครูจอยจะพาเด็กๆนะคะมาบวกเลขกันเด็กๆอยากบวกหรือยังคะอ่าถ้าอยากบวกแล้วเรามาดูกันเลยค่ะว่าครูจอยจะพาบวกรูปภาพอะไรกันอ่า เรามาดูรูปภาพในกรอบสีส้มนะคะกรอบแรกกันนะคะว่าคือรูปอะไร อุ๊ยรูปอะไรคะ ดูด้านหลังครูจอยเลยค่ะรูปอะไรเอ่ย อ่ารูปลูกไดโนเสาร์นั่นเองเด็กๆช่วยครูจอยนับนะคะว่าลูกไดโนเสาร์ที่อยู่ในไข่ใบนี้นะคะมีกี่ตัวนะคะอ่าหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า แปด เก้า สิบเอ๊ะหมดหรือยังยังค่ะยังมีต่อค่ะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อ่าหมดแล้วนะคะไดโนเสาร์มีทั้งหมดกี่ตัวคะสิบสามตัวด้วยกันอ่าเด็กๆรู้ไหมคะว่าเลขสิบสามมีตัวเลขอะไรบ้าง มีใครตอบครูจอยได้บ้างไหมคะ อ่าเรามาดูกันเลยค่ะสิบสามก็มีเลขหนึ่งกับเลขสามใส่ลงไปด้านล่างเลยค่ะนะคะ อ่าบวกเอ๊ะเด็กๆรู้ไหมคะการบวกคืออะไร อ่าการบวกนะคะคือการนำตัวเลขหรือรูปภาพมารวมกันนะคะแล้วผลลัพธ์ที่ได้มีค่าเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะบวกกับจำนวนรูปภาพกี่รูปนะเด็กๆรู้ไหมคะอ่าเรามาดูในช่องสีชมพูกันนะคะว่ามีรูปลูกไดโนเสาร์กี่ตัว หนึ่ง สอง เด็กๆช่วยครูจอยนับด้วยนะคะ สาม สี่ มีทั้งหมดกี่ตัวคะ อ่ามีทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันเราก็ใส่เลขสี่ลงไปนะคะสิบสามบวกสี่ได้เท่าไหร่เด็กๆรู้ไหมคะอ่าเราก็นำรูปภาพทั้งสองด้านด้านซ้ายกับด้านขวามารวมกันนะคะ แล้วเด็กๆก็ใส่คำตอบลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะสีเหลืองนะคะเอ๊ะได้เท่าไหร่นะมีใครตอบครูจอยได้บ้างหรือเปล่า อ่าถูกต้องค่ะสิบแปดนะคะขออภัยค่ะสิบเจ็ดค่ะสิบเจ็ดมีหนึ่งกับเจ็ดนะคะเด็กๆเขียนตัวเลขได้กันหรือยังนะ ต้องหมั่นฝึกฝนนะคะเด็กๆจะได้เก่งๆนะคะอ่าครูจอยมีมาฝากอีกหนึ่งข้อนะคะ ฝึกทำบ่อยๆนะคะ อ่า รูปอะไรคะเด็กๆเห็น อ่าด้านหลังครูจอยแล้วรูปอะไรคะรูปนกแพนกวินอ่าช่วยครูจอยนับหน่อยนะคะบนหน้าจอมีอยู่สองตัวแล้วนับต่อให้ครูจอยหน่อยเนาะว่ามีกี่ตัว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หมดหรือยังคะ อ่ะสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบอ่า ได้สิบสองนะคะแล้วก็ใส่จำนวนสิบสองลงไปด้านล่างเลยนะคะ สิบสองบวกกับจำนวนอะไรนะ ช่วยครูจอยนับหน่อยนะคะเด็กๆหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หกได้เท่าไหร่คะ อ่านกแพนกวินด้านหลังได้หกตัวสิบสองบวกหกอ่าใส่เลขหกลงไปเลยค่ะ เอ๊สิบสองบวกหกได้เท่าไหร่เด็กๆรู้ไหมคะ อืมอ่าถูกต้องค่ะได้สิบแปดนะคะ สิบแปดมีหนึ่งกับแปดนะคะอ่าเด็กๆลองฝึกฝนดูนะคะ ถัดมานะคะครูจอยก็มีกิจกรรมนะคะมาฝากเด็กๆในช่วงท้ายนะคะให้เด็กๆนะคะ ฝึกหัดเขียนตามรอยเส้นปะในหนังสือบันทึกร่องรอยเล่มที่หนึ่งนะคะหน้าที่ยี่สิบเจ็ดนะคะให้เด็กๆนะคะฝึกเขียนตามรอยเส้นปะพร้อมกับออกเสียงคำว่าอิกุ อิกุแปลว่าบ้านอะไรคะ บ้านเอสกิโมนั่นเองนะคะครูจอยเชื่อว่าเด็กๆทุกคนทำได้อยู่แล้วนะคะทีนี้อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะจะอยู่ในใบงานนะคะชุดเสริมทักษะเล่มที่หนึ่งหน้าที่ยี่สิบหกนะคะเขาให้เด็กๆนะคะบวกนะคะ จำนวนรูปภาพนะคะแล้วใส่คำตอบใส่ผลลัพธ์ที่ถูกต้องลงไปนะคะอ่าครูจอยก็หวังว่าเด็กๆจะขยันนะคะ หมั่นทำกิจกรรมต่างๆนะคะแล้วส่งกิจกรรมใบงานต่างๆนะคะเข้าไปในไลน์กลุ่มของห้องตัวเองได้เลยนะคะคุณครูประจำชั้นจะได้ทยอยตรวจให้นะคะ อ่า วันนี้ครูจอยก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ